สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยแคะแกะเกากันถึงแก่นของหนังสือที่เรียกว่าเป็นตำนานเลยก็ว่าได้ Think and Grow Rich ของ Napoleon Hill คือที่มันน่าทึ่งมากๆนะครับ คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนไว้ตั้งแต่ปี 1937 นู่นเลย
ใช่ค่ะ นานมากแล้วนะคะ เกือบเกือบศตวรรษละ
ใช่ครับ แต่หลักการข้างในเนี่ยมันยังใช้ได้จริง ยังเฉียบคมมากๆในโลกยุคปัจจุบันนี้เลย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ อยากจะมาสกัดเอาหัวใจสำคัญจริง ๆ ว่าเราจะเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในหัวเราเนี่ย ความคิดความฝันความปรารถนา ให้มันกลายเป็นความสำเร็จ ความมั่งคั่งที่เป็นรูปธรรมขึ้นมาได้ยังไง
ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นคู่มือหรือตำราความสำเร็จส่วนบุคคลเลยก็ว่าได้ ที่สำคัญคือมันไม่ได้มาจากความคิดของฮิลคนเดียว แต่กลั่นมาจากชีวิตจริง ๆ ของคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในอเมริกาตอนนั้นกว่า 500 คนเลยนะคะ
โห 500 คนเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ มีใครบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็มีอย่างโทมัส เอดิสัน เฮนรี่ ฟอร์ด แอนดรูว์ คาร์เนกี คนดัง ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ ฮิลใช้เวลาถึง 20 ปีกว่าแน่ในการสัมภาษณ์ วิจัย รวบรวมข้อมูลเหล่านี้
20 ปี โอ้โห ไม่ธรรมดาจริง ๆ
ใช่ค่ะ เพราะงั้นหัวใจหลักที่เขาค้นพบเนี่ยมันอยู่ที่พลังของความคิดจริง ๆ ค่ะ แนวคิดที่ว่าความคิดคือสิ่งที่มีตัวตน หรือ thought are things คือทุกความสำเร็จ ทุกการสร้างสรรค์ มันเริ่มต้นจากความคิดหรือไอเดียในหัวก่อนเสมอ
อืม ครับ เข้าใจเลยครับ งั้นแสดงว่าจุดสตาร์ทจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดที่ฮิลเน้นย้ำเลย ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าความปรารถนาอันแรงกล้า หรือ burning desire ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะคำว่า burning desire นี่สำคัญมาก ๆ คือมันต้องไม่ใช่แค่ความอยากได้ทั่ว ๆ ไปแบบ เออ ก็อยากรวยนะ อะไรแบบนี้
ครับครับ มันต้องมากกว่านั้น
ใช่ค่ะ มันต้องเป็นความปรารถนาที่มันชัดเจนมาก แน่วแน่มาก จนแทบจะเรียกได้ว่ามันครอบงำความคิดเราอยู่ตลอดเวลา
เหมือนเป็น obsession นิด ๆ เลยไหมครับ
ประมาณนั้นได้เลยค่ะ คือต้องมุ่งมั่นกับมันจริง ๆ ตัวอย่างคลาสสิกที่ฮิลยกมาก็คือเรื่องของเอ็ดวินซีบาร์นส์
อ๋อ ครับ คนที่อยากไปทำงานกับเอดิสันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คนนั้นเลย คือเขามีความปรารถนาอย่างแรงกล้ามาก ๆ ที่จะเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับโทมัสเอดิสัน ทั้งๆที่ตอนนั้นนะ ไม่มีเงินเลย ไม่รู้จักเอดิสันเป็นการส่วนตัวด้วยซ้ำ
โห แล้วเขาทำได้ยังไงครับ
ก็ด้วยความมุ่งมั่นนี่แหละค่ะ ความปรารถนาที่มันแรงกล้าจริง ๆ มันผลักดันให้เขาหาทางไปเจอเอดิสันจนได้ แล้วก็เริ่มต้นจากงานเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ด้วยความมุ่งมั่นไม่ลดละ สุดท้ายเขาก็ได้เป็นหุ้นส่วนจริง ๆ ตามที่ตั้งใจไว้
สุดยอดเลยครับ เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลย
ค่ะ ทีนี้ฮิลไม่ได้แค่บอกว่าให้มีความปรารถนาแรงกล้านะคะ แต่เขายังให้กรอบวิธีคิดหรือขั้นตอนที่ชัดเจนมากๆมาด้วย 6 ขั้นตอน เพื่อเปลี่ยนความปรารถนาธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้มันกลายเป็นความมุ่งมั่นที่จับต้องได้ แล้วก็มีพลังพอที่จะดึงดูดความสำเร็จเข้ามา
6 ขั้นตอนมีอะไรบ้างครับ น่าสนใจมาก
ค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ ต้องกำหนดสิ่งที่เราต้องการให้ชัดเจน แน่นอนที่สุด ถ้าเป็นเรื่องเงินก็ต้องระบุจำนวนเงินที่ต้องการเป๊ะๆเลย
อืม ครับ ต้องมีตัวเลขเลย
ใช่ค่ะ ขั้นที่ 2 คือต้องกำหนดให้ชัดเจนว่าเราจะยอมให้อะไรเป็นการตอบแทนเพื่อสิ่งที่เราปรารถนานั้น ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนะคะ
ครับ จริงครับ ต้องมีการแลกเปลี่ยน
ขั้นที่ 3 กำหนดวันเวลาที่แน่นอนที่เราตั้งใจว่าจะได้ครอบครองสิ่งที่เราปรารถนานั้น
เหมือนตั้ง deadline ให้ตัวเอง
ถูกต้องค่ะ ขั้นที่ 4 สร้างแผนการที่ชัดเจนว่าเราจะลงมือทำอะไรบ้างเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา แล้วก็ต้องเริ่มลงมือทำตามแผนนั้นทันที ไม่ว่าจะพร้อมหรือไม่พร้อมก็ตาม
ลงมือทำทันทีอันนี้สำคัญเลย
สำคัญมากค่ะ แล้วก็ขั้นที่ 5 เขียนทุกอย่างที่เรากำหนดไว้ใน 4 ข้อแรกเนี่ย ออกมาให้ชัดเจนเป็นข้อความอ่านแล้วเข้าใจง่าย
เขียนออกมาเลย
ใช่ค่ะ เขียนออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรเลย แล้วก็ขั้นสุดท้าย ขั้นที่ 6 อันนี้สำคัญมากๆ คือให้อ่านข้อความที่เราเขียนไว้นั้นน่ะ วันละ2ครั้งตอนตื่นนอนตอนเช้ากับก่อนเข้านอนตอนกลางคืน แล้วตอนที่อ่านเนี่ยไม่ใช่แค่อ่านผ่านๆนะคะ ต้องอ่านออกเสียงดังๆ แล้วก็ต้องเห็น ต้องรู้สึก ต้องเชื่อ ให้เหมือนกับว่าเราได้รับสิ่งนั้นมาแล้วจริง ๆ
โห อันนี้คือหลักการที่เรียกว่า การชี้นำตนเองหรือ Auto Suggestion ที่ฮิลพูดถึงใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นี่คือหัวใจของ Auto Suggestion เลย คือการตั้งใจป้อนความคิด ความเชื่อ ความรู้สึกเกี่ยวกับเป้าหมายของเราเนี่ย ลงไปในจิตใต้สำนึกโดยตรง ผ่านการพูด การเห็น การรู้สึกซ้ำๆ
เข้าใจแล้วครับ มันเหมือนกับการที่เราพยายามโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเรา ซึ่งเป็นส่วนที่แบบมีพลังมหาศาลมาก แต่ว่ามันไม่ค่อยแยกแยะว่าอะไรดีไม่ดีอะไรจริงไม่จริงใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ จิตใต้สำนึกเหมือนดินอันอุดมสมบูรณ์ เราปลูกอะไรลงไปมันก็งอกเงยอย่างนั้น ถ้าเราป้อนความคิดเกี่ยวกับความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความเชื่อมั่นลงไปซ้ำๆ มันก็จะทำงานเพื่อดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามา
แต่ถ้าเราเผลอป้อนความคิดลบๆ ความกลัว ความสงสัยลงไป
มันก็จะทำงานเพื่อสร้างสิ่งเหล่านั้นให้เป็นจริงเหมือนกันค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมการควบคุมความคิด และการใช้ Auto Suggestion ในทางบวกถึงสำคัญมากๆ
อืม ครับ ชัดเจนเลยครับ ทีนี้พอเรามีความปรารถนาที่แรงกล้าแล้ว ตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกด้วย Auto Suggestion แล้ว ลำดับต่อไปคืออะไรครับ
สิ่งที่ต้องตามมาติด ๆ เลย แล้วก็เป็นผลพวงจากการทำ Auto Suggestion อย่างต่อเนื่องด้วยก็คือ ความศรัทธาค่ะ faith
ความศรัทธา หมายถึงความเชื่อมั่น
ใช่ค่ะ แต่เป็นความเชื่อมั่นในระดับที่สมบูรณ์แบบ หมดใจ เชื่อแบบไม่มีข้อสงสัยเลยว่า เราจะทำสิ่งที่เราปรารถนาให้สำเร็จได้อย่างแน่นอน
แล้วความศรัทธาแบบนี้มันสร้างขึ้นมาได้ยังไงครับ หรือว่ามันต้องเกิดขึ้นเอง
ฮิลบอกว่ามันสร้างได้ค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอให้เกิดเองตามธรรมชาติ และเครื่องมือสำคัญในการสร้างศรัทธาก็คือ Auto Suggestion ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี่แหละค่ะ คือการที่เราตอกย้ำความคิดเชิงบวก ความเชื่อมั่นในเป้าหมาย ลงไปในจิตใต้สำนึกซ้ำๆ ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 โดยเฉพาะการพูด การเห็น การรู้สึกเนี่ย มันจะค่อยๆ ก่อร่างสร้างความศรัทธาที่มั่นคงขึ้นมาในใจเราเอง
อ๋อ คือมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ ความปรารถนานำไปสู่การใช้ Auto Suggestion เพื่อสร้างความศรัทธา
ใช่ค่ะ มันเป็นกระบวนการต่อเนื่องกัน ศรัทธาเป็นเหมือนสารเคมีในใจ ที่จะไปกระตุ้นให้จิตใต้สำนึกทำงานอย่างเต็มที่เพื่อเป้าหมายของเรา แล้วก็ยังเป็นเหมือนเกราะป้องกันความคิดลบๆ หรือความสงสัยต่างๆ ด้วย
ครับผม แล้วพอเรามีทั้งความปรารถนา มีทั้งศรัทธาแล้ว ต้องมีความรู้ด้วยไหมครับ ถึงจะสำเร็จได้
แน่นอนค่ะ ความรู้เป็นสิ่งจำเป็น แต่ฮิลเน้นย้ำมาก ๆ ว่าต้องเป็นความรู้เฉพาะทาง specialized knowledge ไม่ใช่แค่ความรู้ทั่วไปแบบกว้าง ๆ
ความรู้เฉพาะทาง หมายถึงความรู้ที่เกี่ยวกับงาน หรือธุรกิจ หรือเป้าหมายที่เราต้องการโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เช่น ถ้าอยากเป็นนักเขียนที่ประสบความสำเร็จ ก็ต้องมีความรู้เฉพาะทางเรื่องการเขียน การตลาด การเจรจาต่อรองกับสำนักพิมพ์ อะไรแบบนี้ ความรู้ทั่วไปอย่างประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ อาจจะดี แต่ไม่เพียงพอที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายทางการเงินได้โดยตรง
และถ้าเราไม่มีความรู้เฉพาะทางในเรื่องนั้นๆล่ะครับทำยังไงดี
จุดนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากที่ฮิวชี้ให้เห็นค่ะ คือเขาบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องมีความรู้เฉพาะทางทั้งหมดอยู่ในหัวของเราเองก็ได้
เอ้าเหรอครับ แล้วจะทำยังไง
เราสามารถหาความรู้หรือซื้อความรู้จากคนอื่นได้ค่ะ ผ่านการจ้างงาน การเป็นหุ้นส่วน หรือการสร้างสิ่งที่ฮิวเรียกว่า Mastermind Alliance
Mastermind เคยได้ยินคำนี้บ่อยๆ ครับ มันคืออะไรเหรอครับ
Mastermind คือการรวมกลุ่มของคนตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป ที่มีความรู้ ความสามารถ ประสบการณ์แตกต่างกัน แต่ทำงานร่วมกันด้วยจิตใจที่สอดคล้อง สามัคคี เพื่อบรรลุเป้าหมายเดียวกัน
อ๋อ เหมือนการระดมสมองระดมพลังจากหลายๆ คน
ใช่ค่ะ เป็นการนำเอาจุดแข็งความรู้เฉพาะทางของแต่ละคนมารวมกัน เพื่อสร้างพลังที่มันยิ่งใหญ่กว่าการทำคนเดียว เหมือนอย่างที่เฮนรี่ฟอร์ดหรือแอนดรูว์คาร์เนกีทำไงคะ พวกเขาอาจจะไม่ได้รู้เรื่องเทคนิควิศวกรรม หรือการเงินทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่เขารู้วิธีที่จะรวบรวมคนเก่งๆ ในด้านต่างๆ มาทำงานให้เขา สร้างเป็นกลุ่ม mastermind ที่แข็งแกร่ง
เข้าใจแล้วครับ คือความรู้เฉพาะทางเนี่ยสำคัญ แต่เราไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของความรู้นั่นเองทั้งหมดก็ได้ แค่ต้องรู้วิธีเข้าถึง และนำมาใช้ประโยชน์ให้ได้ ผ่านการสร้างทีมหรือ mastermind ที่ดี
ถูกต้องค่ะ แล้วการมีความรู้หรือมีทีม Mastermind แล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือ การนำความรู้นั้นมาจัดระบบ สร้างเป็นแผนการปฏิบัติ organize plans ที่ชัดเจน และนำไปลงมือทำอย่างจริงจัง
แผนการอันนี้ก็ดูเหมือนจะสำคัญมากๆเลยนะครับ
ความรู้จะไม่มีความหมายเลยถ้าไม่มีแผนการปฏิบัติที่ชัดเจนมารองรับ เหมือนเราอยากขับรถไปเชียงใหม่ แต่ไม่มีแผนที่ไม่รู้เส้นทาง ก็ไปไม่ถึงใช่ไหมคะ
จริงครับ แล้วแผนที่ดีควรเป็นยังไงครับ
แผนที่ดีต้องมีความละเอียดชัดเจน บอกได้ว่าใครต้องทำอะไร เมื่อไหร่อย่างไร แล้วก็ต้องมีการทำงานร่วมกับกลุ่ม Mastermind ของเราอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน แล้วก็ช่วยกันตรวจสอบปรับปรุงแผนอยู่เสมอ
แล้วถ้าแผนแรกล้มเหลวทำตามแล้วมันไม่ work อะครับ
นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่ยอมแพ้ค่ะ แต่ฮิลบอกว่าความล้มเหลวของแผนไม่ได้หมายความว่าเป้าหมายของเรามันผิดพลาด หรือเราทำไม่ได้
อ๋อ
แต่มันแค่หมายความว่าแผนการนั้นมันยังไม่ดีพอ สิ่งที่ต้องทำคือสร้างแผนใหม่ขึ้นมาแทนที่แล้วก็ลองใหม่อีกครั้ง สร้างแผนใหม่ลองใหม่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอแผนที่มันใช่ที่มันพาเราไปถึงเป้าหมายได้จริง ๆ
คืออย่ายอมแพ้เพราะแผนล้มเหลว แต่ให้ปรับปรุงแผนไปเรื่อย
ใช่ค่ะ ความล้มเหลวชั่วคราว temporary defeat เป็นเรื่องปกติธรรมดามากในเส้นทางสู่ความสำเร็จ มันเป็นแค่สัญญาณบอกให้เราเปลี่ยนเส้นทาง เปลี่ยนวิธีการ แต่ไม่ใช่ให้เราล้มเลิกเป้าหมาย
อืม ครับ เข้าใจเลยครับ การสร้างแผน การปรับปรุงแผนนี่มันคงต้องอาศัยอีกคุณสมบัติหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยใช่ไหมครับ คือการตัดสินใจ
ถูกต้องค่ะ การตัดสินใจเป็นอีกหนึ่งคุณลักษณะสำคัญที่ฮิลสังเกตเห็นในกลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง
เขาสังเกตเห็นอะไรบ้างครับ เกี่ยวกับการตัดสินใจ
เขาสังเกตว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมักจะตัดสินใจได้รวดเร็วและหนักแน่นค่ะ คือพอมีข้อมูลพอสมควรแล้วก็กล้าที่จะฟันธงตัดสินใจลงไปเลย ไม่ลังเลไม่รีรอ
ตัดสินใจเร็ว
ใช่ค่ะ แต่ในทางกลับกัน เวลาจะเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจที่ทำไปแล้วเนี่ย พวกเขาจะทำอย่างช้าๆและรอบคอบมากๆ หรือบางทีก็ไม่เปลี่ยนเลยถ้ายึดมั่นในหลักการเดิม
อ๋อ น่าสนใจครับ คือตัดสินใจเร็วแต่เปลี่ยนใจช้า
ใช่ค่ะ ตรงข้ามกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ ที่มักจะลังเล ตัดสินใจอะไรได้ช้ามาก หรือตัดสินใจไม่ได้เลย แต่พอมีใครมาพูดอะไรหน่อย ก็เปลี่ยนใจได้ง่าย
เหมือนหูเบาใช่ไหมครับ
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ คือมักจะปล่อยให้ความคิดเห็น ของคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง หรือแม้แต่ข่าวลือในสังคม มามีอิทธิพลเหนือการตัดสินใจของตัวเอง มากกว่าที่จะเชื่อมั่นในการตัดสินใจหรือข้อมูลที่ตัวเองมี
ตัวอย่างเรื่องเฮนรี่ฟอร์ดกับเครื่องยนต์ V8 ที่ฮิลเล่าก็น่าจะเข้าข่ายนี้ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ชัดเจนมาก ตอนนั้นฟอร์ดตัดสินใจแล้วว่าจะต้องผลิตเครื่องยนต์ V8 ให้ได้ ทั้งที่วิศวกรทั้งทีมของเขาเอง บอกว่าเป็นไปไม่ได้ในทางเทคนิค แต่ฟอร์ดก็ยืนหยัดในการตัดสินใจของเขา สั่งให้ทำต่อไป จนสุดท้ายก็ทำสำเร็จกลายเป็นตำนานไปเลย
โห ถ้าตอนนั้นฟอร์ดเปลี่ยนใจตามที่วิศวกรบอก ก็คงไม่มีเครื่อง V8 เกิดขึ้น
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นค่ะ นี่แสดงให้เห็นพลังของการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยว และการไม่ยอมให้ความคิดเห็นของคนอื่น มาบั่นทอนเป้าหมายของเรา
ครับผมชัดเจนมากครับ ทีนี้พอเราตัดสินใจได้อย่างเด็ดเดี่ยวแล้ว มีแผนการแล้ว ปัจจัยต่อไปที่จะชี้ขาดความสำเร็จเลย ก็น่าจะเป็นเรื่องของความอึดความทนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ฮิลเรียกว่าความเพียร persistence ค่ะ เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้เลยจริง
ความเพียรคือการไม่ยอมแพ้
ๆ ใช่ค่ะ คือความพยายามอย่างต่อเนื่อง ไม่ย่อท้อ ไม่ว่าเราจะเจออุปสรรค ความยากลำบากหรือความล้มเหลวชั่วคราวมากแค่ไหนก็ตาม ก็ยังคงมุ่งมั่นทำต่อไป
ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ทำจริง ๆ คงยากน่าดู
ยากแน่นอนค่ะ เพราะมันต้องอาศัยพลังใจ will power ที่เข้มแข็งมาก ๆ ซึ่งพลังใจนี้มันก็ถูกขับด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าที่เราคุยกันไปตอนแรกนั่นแหละค่ะ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด ถ้าความปรารถนาเรามันแรงกล้าพอ มันจะเป็นเชื้อเพลิงให้เรามีความเพียรพยายามต่อไปได้ แม้ว่าจะเหนื่อยจะท้อแค่ไหนก็ตาม ฮิลถึงกับบอกว่าความเพียรเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่แยกระหว่างคนที่สำเร็จกับคนที่ไม่สำเร็จเลยก็ได้นะคะ เพราะคนส่วนใหญ่พอเจอปัญหาเจออุปสรรคหนักๆเข้า ก็มักจะถอดใจยอมแพ้ไปก่อน
อืม จริงครับ คนที่ไปถึงเส้นชัยได้ คือคนที่ไม่ล้มเลิกกลางคัน
ถูกต้องค่ะ มีประโยคเด็ดที่ฮิลเขียนไว้เลยว่า "A quitter never wins and a winner never quits." คนที่ยอมแพ้ไม่มีวันชนะ และผู้ชนะไม่มีวันยอมแพ้
คมมากครับประโยคนี้
ค่ะ มันคือสัจธรรมเลย ความเพียรนี่แหละคือบททดสอบสุดท้ายว่าความปรารถนาของเรามันแรงกล้า และความศรัทธาของเรามันมั่นคงพอหรือเปล่า
ครับผม มาถึงตรงนี้เรามีความปรารถนา ความศรัทธา ความรู้เฉพาะทาง แผนการ การตัดสินใจ และความเพียรแล้ว ยังมีอะไรอีกไหมครับ ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญ
มีอีกค่ะ อีกสองอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือพลังของจินตนาการ imagination และการควบคุมความคิด mind control ขึ้นมา
แล้วจินตนาการนี่มันมีกี่แบบครับ เห็นฮิลพูดถึงอยู่
ฮิลแบ่งจินตนาการออกเป็น 2 แบบหลักๆ ค่ะ คือจินตนาการสังเคราะห์ synthetic imagination กับจินตนาการสร้างสรรค์ creative imagination
ต่างกันยังไงครับสองแบบนี้
จินตนาการสังเคราะห์ก็คือการนำเอาแนวคิด ไอเดีย หรือแผนการเก่าๆ ที่มีอยู่แล้ว มาจัดเรียงใหม่ มาผสมผสานกันในรูปแบบใหม่ๆ ค่ะ เหมือนการเอาของเก่ามาปรุงใหม่ ส่วนใหญ่แผนการที่เราสร้างขึ้นมา ก็จะใช้จินตนาการแบบนี้เป็นหลัก
อ๋อ เหมือนเอาเลโก้ที่มีอยู่มาต่อเป็นรูปใหม่
ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนจินตนาการสร้างสรรค์เนี่ยจะเป็นขั้นที่สูงกว่า คือเป็นความสามารถในการรับแรงบันดาลใจ หรือเกิดปิ๊งแวบเป็นไอเดียใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีใครคิดมาก่อนเลย เหมือนการเชื่อมต่อกับสิ่งที่ฮิลเรียกว่า infinite intelligence หรือภูมิปัญญาอันไร้ขีดจำกัด
โห ฟังดูยิ่งใหญ่จังครับ
ค่ะ มันเป็นศักยภาพที่อยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน แต่ส่วนใหญ่เราอาจจะไม่ได้ใช้มันบ่อยเท่าจินตนาการสังเคราะห์ มันมักจะเกิดขึ้นในสภาวะที่เราผ่อนคลาย หรือมีสมาธิจดจ่อกับปัญหาหรือเป้าหมายมาก
แล้วทั้งสองแบบนี้มันสำคัญยังไงกับการสร้างความสำเร็จครับ
ๆ สำคัญมากทั้งคู่เลยค่ะ จินตนาการสังเคราะห์ช่วยให้เราสร้างแผนการที่เป็นรูปธรรมจากสิ่งที่มีอยู่ ส่วนจินตนาการสร้างสรรค์ช่วยให้เราคิดค้นวิธีแก้ปัญหา หรือมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่คนอื่นมองไม่เห็น อย่างเรื่องราวของโคคาโคล่าที่เริ่มจากสูตรเครื่องดื่มง่ายๆ สูตรเดียว หรือเรื่องที่ดรแก่นสลัสใช้ไอเดียระดมทุนสร้างสถาบันเทคโนโลยี ทั้งหมดนี้ก็เกิดจากพลังของจินตนาการทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับผม น่าทึ่งมากครับ พลังของจินตนาการเนี่ย แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความปรารถนาศรัทธา ความรู้ แผนการ การตัดสินใจ ความเพียรหรือจินตนาการ มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถควบคุมสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่สุดได้ก่อนใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เป็นเหมือนรากฐานของทุกอย่างเลย ก็คือการควบคุมความคิด mind control ของตัวเราเอง
ควบคุมความคิด หมายถึงว่าเราต้องเลือกคิดแต่สิ่งดีๆเลยครับ
ใช่ค่ะ และไม่ใช่แค่เลือกคิดสิ่งดีๆ แต่หมายถึงการมีความสามารถในการกำกับความคิดของเรา ให้มุ่งตรงไปยังเป้าหมายที่เราต้องการอยู่เสมอ ไม่ปล่อยให้ความคิดของเราเตลิดเปิดเปิงไปกับเรื่องไร้สาระ หรือถูกครอบงำโดยอิทธิพลเชิงลบต่างๆ
อิทธิพลเชิงลบ เช่นอะไรบ้างครับ
ก็เช่น ความกลัว ความสงสัย ความกังวล คำพูดแง่ลบจากคนอื่น ข่าวร้ายๆที่เราเสพเข้าไปทุกวัน สิ่งเหล่านี้มันคอยบั่นทอนพลังใจ บั่นทอนความเชื่อมั่นของเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราไม่ฝึกที่จะควบคุมความคิด ไม่สร้างเกราะป้องกันจิตใจเราเอง เราก็จะถูกอิทธิพลเหล่านี้ดึงให้ตกต่ำลงได้ง่าย
ยูพูดถึงความกลัวพื้นฐานหกอย่างด้วยใช่ไหมครับ ที่เราต้องเอาชนะให้ได้
ๆ ใช่ค่ะ ความกลัวพื้นฐาน 6 อย่าง six basic fears ที่เป็นเหมือนศัตรูตัวฉกาจของความสำเร็จเลย คือความกลัวความยากจน Fear of poverty ความกลัวการถูกวิจารณ์ Fear of criticism ความกลัวความเจ็บป่วย Fear of ill health ความกลัวการสูญเสียคนรัก Fear of loss of love ความกลัวความแก่ชรา Fear of old age และความกลัวความตาย Fear of death
โหครอบคลุมหมดเลยนะครับ ความกลัวที่มนุษย์เรามี
ใช่ค่ะ แล้วฮิลบอกว่าตัวที่ร้ายกาจที่สุดที่ส่งผลกระทบต่อความสำเร็จทางการเงินมากที่สุดก็คือ ความกลัวความยากจนนี่แหละค่ะ
ทำไมถึงเป็นตัวนี้ครับ
เพราะความกลัวความยากจนมันบั่นทอนความทะเยอทะยาน ทำลายความเชื่อมั่น ทำให้เราไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าลงมือทำอะไรใหม่ ๆ เพราะกลัวว่าจะล้มเหลว กลัวว่าจะไม่มีกิน กลัวว่าจะไม่มั่นคง คนที่ปล่อยให้ความกลัวนี้ครอบงำ จะไม่มีทางสร้างความมั่งคั่ง หรือบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ได้เลยค่ะ เพราะความคิดมันถูกจำกัด อยู่แต่ในกรอบของความขาดแคลนและความกลัว
อืม ครับ ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ เพราะฉะนั้นการควบคุมความคิด การฝึกจิตใจให้ต้านทานความกลัว และอิทธิพลลบต่างๆ แล้วก็มุ่งความคิดไปที่เป้าหมาย ไปที่ความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์อยู่เสมอ จึงเป็นกุญแจสำคัญที่สุด
ถูกต้องค่ะ เพราะท้ายที่สุดแล้วอย่างที่ฮิลย้ำเสมอ ความคิดคือสิ่งที่มีพลัง ความคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง คนที่สามารถควบคุมความคิดของตัวเองได้ ก็คือคนที่สามารถควบคุมโชคชะตาของตัวเองได้นั่นเองค่ะ
ฟังทั้งหมดนี้แล้ว สรุปได้ว่าหลักการต่างๆใน Think and Grow Rich เนี่ยถึงจะดูเหมือนเรียบง่ายนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันคือการชี้ให้เห็นถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่อยู่ในตัวเราทุกคนเลย คือพลังแห่งความคิด เริ่มตั้งแต่การจุดประกายความปรารถนาให้มันชัดเจนแรงกล้า แล้วสร้างศรัทธาที่แน่วแน่ ผ่านการชี้นำตนเอง จากนั้นก็แสวงหาความรู้เฉพาะทาง สร้างแผนการที่ดี
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องมีการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยว รวดเร็วไม่ลังเล แล้วก็ลงมือทำตามแผนนั้นด้วยความเพียรอย่างไม่ย่อท้อ ใช้จินตนาการเป็นเครื่องมือในการสร้างสรรค์ และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องควบคุมความคิดของเราให้มุ่งสู่เป้าหมายในเชิงบวกอยู่ตลอดเวลา ต้านทานความกลัวและอิทธิพลลบต่างๆ ให้ได้
เป็นกระบวนการที่ทรงพลังมากจริง ๆ ครับ
ค่ะ ลองนำหลักการเหล่านี้กลับไปไตร่ตรองดูนะคะ ลองถามตัวเองดูว่าอะไรคือความปรารถนาอันแรงกล้าที่แท้จริงของเรา แล้วเรามีความศรัทธาในตัวเองและเป้าหมายนั้นมากพอหรือยัง เรามีแผนการหรือยัง เราตัดสินใจเด็ดขาดพอไหม เราเพียรพยายามมากพอหรือเปล่า แล้วเราควบคุมความคิดของเราได้ดีแค่ไหน คำถามเหล่านี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของผู้ฟังหลาย ๆ ท่านก็ได้นะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้เวลาของเราก็พอสมควรแล้วนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ ที่มาร่วมเจาะลึกหลักการดีๆ จาก Think and Grow Rich กันในวันนี้
ยินดีค่ะ เป็นหนังสือที่ทรงพลังจริง ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ